สำหรับใครที่จะมาเที่ยว Jurassic World ที่ Asiatique นะครับ อยากจะบอกว่ามันไม่ได้มีแค่มาดูไดโนเสาร์เป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นอย่างเดียวนะ มันยังมีโซนด้านหลังด้วย เป็นโซน Future World ซึ่งโซน Future World เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการ เอ่อ เรียนรู้ให้เรานอกจากสนุกแล้วเรายังได้สาระ ใครมีเด็กๆไปเนี่ยเหมาะมากเลย เพราะว่ากิจกรรมเขามีหลายอย่าง มีขุดฟอสซิล มีจุดที่สร้างประสบการณ์ในการเรียนรู้ให้ได้รู้ว่าเออโลกที่เราอยู่นะ มาอย่างยาวนาน และสิ่งที่จะเป็นต่อไปในอนาคตเนี่ย เราจะเลือก อยากจะได้โลกแบบไหนที่เราปฏิบัติกับมันดี เราก็จะได้โลกที่ดี หรือเราปฏิบัติกับมันได้แย่ เราก็จะได้โลกที่เลวร้าย และในโซนของ Future World เนี่ย ทางบริษัท Big Ant Production เราก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับสถานที่ในการตกแต่งสถานที่ให้เป็นยุคต่างๆนะ ทำกำแพงให้มีเป็นชั้นหินฟอสซิล ก็เป็นงานที่ท้าทายความสามารถพอสมควรเลยนะ เพราะส่วนหนึ่งอ่ะด้วยความที่ว่างานเนี่ยเป็นงานของ Universal Studio ด้วยกับมาตรฐานระดับสากลอย่างเงี้ย มันก็เป็นทั้งความท้าทายแล้วก็ความภูมิใจที่เราก็ได้ฝากผลงานลงไปนะ ในสถานที่ระดับนี้เนี่ยอย่างซากฟอสซิลที่เห็นบนกำแพงเนี่ย มันไม่ใช่แค่วาง compose ได้สวย แล้วก็ปั้นออกมาได้ดีได้เหมือน แล้วมันจะเพียงพอ คือนอกจากสวยแล้วเนี่ย มันต้องมีความถูกต้องด้วยนะครับ ยุคไหนฟอสซิลตัวไหนอยู่ยุคบนยุคกลาง ยุคล่างสุด อันไหนดึกดำบรรพ์สุด ตัวล่างจะเป็นพวกไตโลไบต์ไล่ขึ้นมา ผ่านพ้นยุคพาลีโอโซอิกเข้าสู่ยุคไดโนเสาร์นะเมโซโซอิก ยุคนั้นพวกฟอสซิลจะเป็นอะไรไล่ขึ้นมา หมดยุคไดโนเสาร์ครองโลกเข้าสู่ซีโนโซอิก พวกกระดูกฟอสซิลที่เราใส่เข้าไปก็ทีนี้จะเอาพวกไตโลไบต์เอาพวกกระดูกไดโนเสาร์มาวางไม่ได้ละ ก็ต้องเป็นพวกกระดูกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เป็นฟอสซิลพวกเสือเขี้ยวดาบอะไรลักษณะนั้น และที่เจ๋งก็คือโซน Future World นี้นะครับ เขายังเปิดให้เข้าฟรีจนถึงสิ้นกันยานี้นะฮะ ใครจะไปต้องรีบไปนะฮะ รับรองไม่ผิดหวัง